คันนี้คือ Nissan RZ วัน นะครับ มันคือรถสปอร์ตซีดาน สอง ประตูนะฮะ หรือเรียกคูเป้ก็ได้ เป็นรุ่นเขาเรียกเลเวลมันเล็กสุดของนิสสันนะ พอขยับจากรุ่นนี้ไปนี่ก็คือเป็นสปอร์ตซูเปอร์คาร์แล้วก็มีตั้งแต่ สองร้อย เอส เอ็กซ์ ขึ้นไปนะ ตัวนี้เรียก RZ วัน เป็นสปอร์ตซีดานสำหรับตลาด mass เลยตลาดแบบผู้บริโภค ที่ใหญ่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวนี้สมัยออกมานี่ก็ เป็นที่ฮือฮาอยู่ RZ วัน เป็นรถซิ่งวัยรุ่นชอบนะครับ เครื่องแรงมี หนึ่งพันหกร้อย ไม่มั่นใจว่ามี หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยไหมนะ คันนี้สีน้ำเงินก็ตกแต่ง ตามที่เห็นนะครับ ไฟหลังพยายามจะทำทรงให้คล้ายๆรุ่นสกายไลน์นะ ไฟท้ายวงกลมเนี่ยนะ ครับสภาพ เนี่ยนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกียร์ออโต้ด้วยเว้ยอืมครับ สภาพก็ตามที่เห็นนะฮะ ชอบรถแบบนี้งบประมาณเท่านี้ สี่หมื่น บาท อะไรดีอะไรชอบอะไรไม่ถูกใจก็ต้องไปจัดการต่อเอา ถ้าคิดว่าใช่ก็เราก็เราก็ได้แต่แนะนำนะครับ ว่าเราเห็นแล้วก็เออมันน่าสนใจมันมี บางแง่มุมก็อยู่ที่ราคาบางแง่มุมก็อยู่ที่คุณภาพนะครับ บางแง่มุมก็อยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ มันกำหนดไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ เราก็มานำเสนอให้ เพราะไม่แน่ว่าอาจจะไปตรงใจใครหลายๆคนก็ติดต่อกันดูนะครับ ขอให้โชคดี